สวัสดีจ้าเธอเป็นคนที่มีเป้าหมายว่าปีนี้จะอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ถ้าใช่เราคือเพื่อนกัน ตอนนี้เนี่ยจะจบเดือนแรกแล้วเนาะ ใครยังไม่อ่านหนังสือบ้าง เออวันนี้ฉันก็จะมาแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะขี้เกียจอย่างสร้างสรรค์ขยันอย่างมีทิศทางนะ โดยใครคะพี่เอสเจ็ดวิค่ะดังนั้นเนี่ยนะชื่อหนังสือนะก็คือหนังสือขี้เกียจดังนั้นเนี่ยโอ้มันจะมาแบบให้คนแบบมาขยันอ่านเยอะๆไม่ได้เนาะบอกเลยว่าเล่มนี้เนี่ยที่แนะนำเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยอ่านได้จบไวมากแล้วก็เนื้อหาเนี่ยสรุปมาให้แล้วอัดแน่นเข้าใจง่ายแล้วก็มีตัวอย่างให้ด้วยเขาก็ไม่ได้เขียนตัวอย่างอะไรมากมายให้น้ำหลากหลายนะก็คือถ้าตัวอย่างเนี่ยอยากเห็นภาพได้ชัดเจนเขาก็ทิ้ง คิว อาร์ code ไว้เพราะว่าเขาจะมีส่วนที่พูดถึงเรื่องของการทำโฆษณาที่เขาเนี่ยประสบความสำเร็จจากการเป็นพี่เอสเจ็ดวิในการทำโฆษณาสื่อต่างๆของเขาด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้ที่เกสจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวเนี่ยเพราะว่าเกสชอบนะคะส่วนหนึ่งของหนังสือก็คือที่เขาเนี่ยจะพูดถึงการทำธุรกิจค่ะ หรือว่าการเลือกอาชีพอะไรก็ตาม เราจะต้องดู สาม อย่างหลักๆ ที่เขาเนี่ยจะเขียนเป็นโมเดลแบบนี้ ก็คือเราจะดูในเรื่องของ passion สิ่งที่เราชอบ talent ก็คือพรสวรรค์ของเรานะคะแล้วก็เรื่องของเงินที่เราจะได้รับนั่นเอง ซึ่งพี่เอสเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่านะคะจริงๆ ถ้าทั้ง สาม อย่างนี้เนี่ยมารวมกันอ่าถ้าทั้ง สาม อย่างนี้มารวมกันเนี่ยถือว่าเป็นคนที่โชคดีมาก แต่อย่างส่วนตัวของพี่เอสเนี่ยเขาก็โชคดีมาหน่อย เพราะว่าเขานะคะมีพรสวรรค์เกี่ยวกับด้านการทำเพลงนะคะการทำโฆษณาซึ่งมันมาพร้อมกับเงินนั่นเอง แต่ส่วนเรื่องของ passion เนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากทำอะไรพวกนี้เขาเนี่ยมี passion ในการเล่นเกมเขาก็เลยเขียน passion ไว้ตรงนี้นะใครนึกไม่ออกนะว่าอันนี้คือคนแบบไหนให้นึกถึงนัก stream เกมนะคะที่เขาเล่นเกมเก่งเป็นพรสวรรค์นะคะแล้วเขาก็มี passion ในการเล่นเกมได้ในทุกวันนะซึ่งการทำ live stream เกมของเขาก็ได้มาซึ่งเงินนี่แหละค่ะคือคนที่โชคดีคนหนึ่งเขาก็มีคำแนะนำว่าในการที่เราจะทำอะไรเนี่ยจริง ๆแล้วนะคะเราควรจะหา gift หรือพรสวรรค์ของเราให้เจอก่อนอ่ะเพราะว่าอะไรนะคะมันจะช่วยให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้มากกว่าคนอื่นนั่นเองนะจะมีโอกาสในการสำเร็จมากกว่า แล้วเขาเนี่ยก็ได้ยกตัวอย่างนะคะของตัวกอริลลาตัวนี้อ่านะคะกอริลลาถ้าให้เห็นภาพง่ายๆนะเขาบอกว่ากอริลลาเนี่ยมันมีพรสวรรค์ในด้านของกล้ามเนื้อใช่ไหมเราไม่เคยเห็นกอริลลาเนี่ยออกไปออกกำลังกายหรือยก weight อะไร แต่ว่ากอริลลาเนี่ยแค่เขาเนี่ยใช้ชีวิตปกติเขาก็มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแล้วถูกไหมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะไปมีกล้ามเนื้อสวยงามแบบกอริลลาโอ้โห เราจะต้องแบบไปยก weight ไปทำอะไรมากมาย เพื่อจะให้ไปถึงจุดนั้น แต่ว่าถ้าวันหนึ่งที่กอริลลาซึ่งมีพรสวรรค์ด้านกล้ามเนื้ออยู่แล้ว ออกมาออกกำลังกายค่ะ สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าเรารู้ว่าพรสวรรค์ของเราเนี่ยคืออะไร เราเนี่ยจะใช้พรสวรรค์ของเราในการทำสิ่งนั้นได้ดี โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้แรงมาก เออ นะเราก็ทำได้ดีด้วย เราอยากรู้ว่าพรสวรรค์ของเราคืออะไรใช่ไหมเออ พรสวรรค์ของเราคืออะไร เขาบอกว่าให้เราเนี่ยพยายามมองหางานหรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เราเนี่ยทำเมื่อเทียบกับคนอื่นแล้ว เราใช้เวลาน้อยกว่า เสร็จเร็วกว่า หรือทำได้ดีกว่าคนอื่น อันนั้นแหละมันคือพรสวรรค์ของเรา มันก็ทำให้เราเนี่ยกลับมาตั้งคำถามเหมือนกันว่า เอ๊ะ อะไรคือพรสวรรค์ของเราจริงๆกันแน่ เราจะได้ลงมือให้ถูกจุด ถ้าทำให้โดนพรสวรรค์ของตัวเอง เราก็จะประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ประหยัดกับแรงกายแรงใจต่างๆ ได้เนาะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะ เขาเนี่ยเวลาเขียนนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสรุป แต่เขาจะมีเงื่อนไขในการแนะนำไว้ทุกอย่างนะ อย่างเช่น การพูดในหัวข้อนี้ เขาก็พูดว่าถ้าจริงๆ แนะนำให้ทำตามพรสวรรค์ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าพรสวรรค์ของตัวเองคืออะไร หรืออยู่ในช่วงที่กำลังหาเนี่ยก็นะคะสามารถทำตาม passion ไปก่อนได้ ในวงเล็บถ้าไม่ได้เดือดร้อนด้านการเงินหรือที่บ้านรวยอยู่แล้วทำตาม passion ไปได้ก่อนนะก็ลองผิดลองถูกแล้วเราก็จะได้เจอว่าเราเนี่ยจริงๆแล้วมีพรสวรรค์หรือความชอบอะไรกันแน่ แล้วมันก็จะพาเงินมาหาเรานั่นเองนะอันนี้ก็คือส่วนที่เกสเนี่ยชอบที่สุดเลยแล้วก็ใครที่สนใจนะคะมีเป้าหมายปีใหม่วันนี้นะก็แนะนำหนังสือเล่มนี้นะลองไปอ่านดูเป็นหนังสือเล่มแรกของปีค่ะเออโอเค bye bye